ไม่เท่ก็ถอด ถ่ายทอดสไตล์แบบตามใจฉัน ผ่านเหล่าศิลปินนักร้องนักแสดงนักกีฬาหรือว่าใครก็ตามที่เข้าตา จับมาชำแหละให้เห็นกันเลยว่าเขาใส่อะไรกัน และเขาเหล่านั้นจะไม่ใช่สไตล์ไอคอนที่ท่านเห็นกันจนเบื่อแล้วแน่นอน Vintage Stuff ฉบับ Jack Antonoff Jack Antonoff ชายหนุ่มวัย สามสิบเก้า ปีจากเบอร์เกนฟิลด์รัฐนิวเจอร์ซีย์คนนี้คือใคร แจกแจงให้เป็น สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง โปรดิวเซอร์ตัวท็อปของวงการดนตรี การันตีด้วยรางวัลแกรมมี่ create ความดังให้กับศิลปินหัวแถวมาแล้วมากมาย ไล่มาเลยตั้งแต่ The ไนน์ทีน เซเวนตี้ไฟว์ Lana Del Rey Clairo Lorde และศิลปินชื่อดังอีกมากมาย แต่ที่สร้างชื่อกันที่สุดก็คงจะเป็นการร่วมงานกับ Taylor Swift ที่เรียกได้เต็มปากว่าเป็นโปรดิวเซอร์คู่บุญของทาง Taylor เลย สอง ฟร้อนต์แมนของวงร็อกอเมริกันนิวเจอร์ซีย์ Bleachers สาม อดีตมือกีตาร์ควบมือกลองของวงฟันที่มีเพลงดังฮิตติดตลาดแตกอย่าง We Are Young ในตำนานนั่นเอง และข้อ สี่ ข้อสุดท้ายที่ชายหนุ่มที่ไหนก็อิจฉา เพราะเขาคือสามีของมาร์กาเร็ต ควอลลีสาวยิปซีพุสซี่แคทใน Once Upon a Time in Hollywood ของเควินติน ทาเรนติโนนั่นเอง ใครยังไม่รู้จักแวะไปฟังผลงานก่อนได้ และ Comment Track เรามีให้เช่นเคยครับ Greaser Style ในคราบของหนุ่มเนิร์ด คือแนวดนตรีของวงหลักอย่าง Bleachers เนี่ยจะเป็นอินดี้ร็อกที่มีกลิ่นความอเมริกันเรโทรหน่อย เทียบให้เห็นภาพคือมันจะคล้ายกับเจ้าของฉายานายใหญ่แห่งอเมริกันร็อกอย่าง bruce springsteen ซึ่งก็คงไม่มีการแต่งตัวแบบไหนที่จะส่งเสริมแนวดนตรีประเภทนี้ไปได้มากกว่า Greaser Style แล้ว Greaser คืออะไร Greaser เป็น subculture ของวัยรุ่นอเมริกาที่เกิดขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ก็คือช่วง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึงต้น หกสิบ ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีมันคือ culture ของ working class ชนชั้นแรงงานปากกัดตีนถีบที่แสวงหาความอิสระในชีวิต บิดมอเตอร์ไซค์คั่วสาวดื่มเหล้าฟังเพลง rock and roll ในช่วงแรกๆ ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ จนกระทั่ง elvis presley marlon brando james dean เหล่าขวัญใจไอคอนของท่านๆนั่นแหละเริ่มมาใส่กันถึงได้ฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง เอกลักษณ์ของชาว Greaser ก็มักจะเป็นทรงผมที่เรียบแปล้เสื้อยืดคอกลมหรือว่า tank top ฟิตพอดีตัว กับกางเกงยีนพับขารองเท้าบูทหรือ Converse Chuck Taylor แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือไอเทมชิ้นแรกที่เรากำลังจะพูดถึงกัน นั่นคือ biker jacket จริงๆต้องบอกก่อนว่าเราเห็นแจ็คใส่อยู่หลายรูปแบบมากนะครับสำหรับแจ็คเก็ตหนัง แต่ที่น่าจะบ่อยที่สุดก็คือ biker jacket นี่แหละ โดยที่มาของมันเริ่มต้นในปี หนึ่ง เก้าหนึ่งสาม ครับ โดยเออร์วินและแจ็คสองพี่น้องตระกูลสกอต ซึ่งต่อมาก็คือแบรนด์ schott nyc ขวัญใจสาย biker นั่นแหละ แต่ในปีนั้นยังนับมันเป็นแค่อีกหนึ่งดีไซน์ที่พัฒนาออกมาเฉยๆ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าสองแปด ที่ release แจ็คเก็ตที่ชื่อว่า Perfecto ออกมาในฐานะแจ็คเก็ตมอเตอร์ไซค์ตัวแรกของโลกให้กับแบรนด์ Harley Davidson นั่นเอง เอกลักษณ์ของ Biker Jacket หรือ Motorcycle Jacket เนี่ยก็จะอยู่ที่การใช้ซิปเป็น closure แทนกระดุมแบบแจ็คเก็ตหนังดั้งเดิม double breast รวมถึงความไม่สมส่วนของดีไซน์ ที่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ทำแค่เอาเท่ แต่คิดมาแล้วว่ามันจะช่วยในเรื่องการกันลมเข้า รวมถึงความสบายเวลาโน้มตัวขี่มอเตอร์ไซค์ ตอนที่ปล่อยออกมาก็ว่าฮิตแล้ว แต่ช่วงที่ติดลมบนกันจริงๆ คือยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับ สตาร์ฮอลลีวูด marlon brando ใส่แจ็คเก็ต Perfecto ตัวเนี้ยแสดงหนังเรื่อง The Wild One เท่านั้นแหละ บูม ดังระเบิดเตลิดมาเรื่อยครับ elvis presley james dean The Beatles Ramones Sex Pistols และอีกมากมาย เรียกว่าใส่กันข้ามยุคข้ามสมัยมาเลย วนกลับมาที่ตัวแจ็ค เราแทบจะเห็นเขาใส่เป็นภาพจำครับ ใส่ออกงาน สัมภาษณ์ เล่น เอ็ม วี festival มีหมดเลย แต่ silhouette ที่ใส่ก็จะต่างจากชาว greaser มาตรฐานทั่วไป คือค่อนข้างจะพอดีตัว แต่แจ็คเนี่ยใส่ oversize กระจ๋าอย่างกับ bomber jacket เลย ก่อนจะเข้าสู่ไอเทมชิ้นที่ สอง ย้อนกลับมาเรื่องสไตล์ในภาพรวมของแจ็คก่อน แม้ว่าจะยืนพื้นอยู่บนความ greaser แต่เขาก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปอยู่พอสมควร อย่างเช่นกางเกงยีน ถ้า greaser จ๋าก็จะต้องเป็นยีนผ้าดิบพับขา แต่ว่าแจ็คใส่แต่ยีนฟอก รองเท้าบูทมอเตอร์ไซค์แกก็ไม่ใส่ แต่จะใส่เป็นตัววัยรุ่นนิยมอย่าง Dr. Martens แทน ถามว่าตรงสูตรไหมก็ไม่ แต่ถ้าถามว่าเห็นแล้วนึกถึงสไตล์ไหนเป็นอย่างแรก มันก็ยังเป็น greaser อยู่ดี นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า Greaser Style ใน way ของหนุ่มเนิร์ดที่เราเกริ่นไว้ในตอนต้นครับ และอีก สาม ชิ้นที่เหลือที่จะพูดถึงคือไอเทมวินเทจหลุดสไตล์ที่แจ็คตั้งใจเอามาผสมผสานครับ ชิ้นที่ สอง ffa jacket Vintage Item ยอดนิยมที่ราคาขึ้นกันแบบไม่พัก ชื่อเต็มๆแบบไม่ย่อคือ Future Farmers of America หรือองค์กรการเกษตรแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา สร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนายกระดับการเกษตรในประเทศเขาแหละ องค์กรก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองแปด ครับ ปี หนึ่งเก้าสองเก้า เซตให้สี National Blue และ Corn Gold เป็นสีประจำองค์กร ก่อนที่จะมีแจ็คเก็ตยูนิฟอร์มตามออกมาในอีก สี่ ปีให้หลัง ก็คือปี หนึ่งเก้าสามสาม ครับ โดยที่มามันค่อนข้างจะเรียบง่ายครับ ไม่ได้ว่าตั้งใจพัฒนาอะไรขนาดนั้นหรอก แต่เกิดจากการที่คุณกัสลินเทอร์ advisor ขององค์กรเนี่ย แกดันไปเหลือบเห็นแจ็คเก็ตลูกฟูกสีน้ำเงิน พร้อมงานปักหมาบูลด็อกที่แขวนอยู่ผ่านหน้าต่างของร้านฮาร์ดแวร์ในเฟดริกทาวน์รัฐโอไฮโอ คือเห็นแล้วปิ๊ง ใส่แล้วน่าจะป๊อป คุณกัสจัดการติดต่อซับเพื่อสั่งผลิตทันที ผ้าลูกฟูกนี่แหละ ใส่ใช้งานได้แบบ hard wearing ส่วนลายปักหมาบูลด็อกก็เปลี่ยนเป็นโลโก้ขององค์กรซะ เซ็ตได้แล้วยูนิฟอร์ม รูปแบบของแจ็คเก็ตนี่จะคล้ายๆพวกแจ็คเก็ตยีนหรือว่า Dressler jacket ครับ เป็นความยาวระดับพอดีพอดีเอว มี belt หลังปรับ และวิ่งซิปกลางตัว ด้านหน้าอกขวาจะเป็นงานปักชื่อ อกซ้ายเป็นโลโก้ ส่วนด้านหลังแถวบนจะเป็นชื่อรัฐครับ แถวล่างจะเป็นชื่อเมือง แล้วเติมตรงกลางด้วยโลโก้ไซส์ใหญ่ เราจะเห็นแจ็คใส่แจ็คเก็ตชนิดเนี้ยบ่อยอยู่เหมือนกันทั้งในไลฟ์ของ Tiny Desk งาน Newport Folk Festival ที่ร่วมแจมกับเบคและชารอนแวนแอตเตนหรือ photoshoot ต่างๆ โดยทั้งหมดที่กล่าวมาแกใส่อยู่ลุคเดียวเลยก็คือใส่กับเสื้อยืดคอกลมสีขาวและกางเกงยีนฟอครับ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับแจ็คเก็ตชนิดนี้ก็คือปัจจุบันมันยังมีขายนะครับในหน้าเว็บไซต์ขององค์กรโดยตรงเลย จะมี สอง ราคาก็คือ หกสิบ ดอลลาร์และ แปดสิบห้า ดอลลาร์น่าจะต่างกันที่ทรง ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ สองถึงสามพัน บาท คือมันถูกกว่าราคาตลาดของตัววินเทจในบ้านเราอีก ฉะนั้นหากท่านจะหาซื้อใส่เช็คกันให้ดีนะครับ เพราะท่านอาจจะได้งานใหม่ไปใส่ในราคาที่เกินกว่าที่ขายในหน้าเว็บก็เป็นได้ ชิ้นที่สาม Vintage Football Boot รองเท้าที่แจ็คใส่โปรโมทซิงเกิลใหม่อย่าง Modern Girl ทั้งในภาพนิ่ง มิวสิกวิดีโอ รวมถึงไลฟ์นั่นก็คือ football boot ครับ หรือที่เราเรียกติดปากกันว่ารองเท้าสตั๊ดนั่นแหละ ประวัติความเป็นมาถ้าจะเริ่มกันจริงๆ น่าจะต้องเปิดที่ปีคศหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ซึ่งมีการนำปุ่มสตั๊ดเข้าไปติดแก้ขัดบน work boot หัวเหล็ก Heavy Duty ที่สมัยนั้นเนี่ยมันก็เป็นทั้งรองเท้าทำงานแล้วก็รองเท้ากีฬาเลยในคู่เดียว หลังจากที่ติดแล้ว work ก็เริ่มพัฒนารูปทรงของรองเท้าใหม่ขึ้นมา เพื่อใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโดยเฉพาะ แต่หน้าตามันก็ยังมีความเป็นรองเท้าบูททำงานอยู่นะครับ คือตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ถึงครึ่งแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยเรียกว่าหน้าตารองเท้าแทบจะเหมือนเดิม อาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแค่พวกวัสดุครับ แต่ช่วงที่เรียกว่าปฏิวัติวงการสตั๊ดไปเลยก็คือช่วงยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่ดีไซน์เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ปรับดีไซน์เพื่อการควบคุมบอลและส่งแรงได้ดีขึ้น จากหุ้มข้อกลายเป็นข้อสั้น จากที่ใช้หนังวัวหนาๆก็เปลี่ยนมาเป็นหนังจิงโจ้ น้ำหนักก็เบาขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นมากกว่าจะเป็นแนว protective แบบเดิมๆ และผู้ที่ทำให้รองเท้าสตั๊ดมันบูมตูมตามกันจริงๆ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คลิปที่แล้วเพิ่งพูดถึงไป Adi Dassler เจ้าของ Adidas ในปัจจุบันนั่นเอง แล้วไอ้ต้นแบบรองเท้าสตั๊ดรุ่นนั้นในปัจจุบันมันก็คือ Adidas Samba ที่บ้าใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่ตอนนี้นั่นแหละ เข้าท่าเข้าทีกับทั้งแจ็คเก็ตหนัง ลิงเกอร์ที และ trouser เอวสูง ซึ่งจากที่เราเห็นแจ็คใส่เนี่ยก็พอบอกได้ว่าเป็นโมเดลของช่วงปี หนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เพราะว่ายังเป็นหุ้มข้ออยู่ ก่อนที่ยุค หกสิบ จะเปลี่ยนมาเป็นข้อสั้นแบบในปัจจุบัน แต่ใดๆก็คือคู่นี้เป็น repro คือจะไปเอาตัววินเทจมาใส่มันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่ามันมีปุ่มสตั๊ดไง เอามาใส่เดินเล่นเดินเที่ยวเนี่ยหัวทิ่มกันแน่นอน แล้วก็มาถึงช่วงชี้เป้านะครับ ใครอยากใส่ตามแจ็คแบบเป๊ะๆ คู่นี้เป็นของแบรนด์ zeha berlin ครับ ไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกไหม เป็นรุ่นเดอร์บี้ที่ผลิตจากหนัง cowhide ครับ พื้นก็ไวแบรมแบบนี้คือถึกทนกันไปไม่ต้องกลัวลื่น ราคาของใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นต้นๆบาทครับ ชิ้นที่สี่ varsity cardigan ไอเทมสามัญประจำบ้าน Ivy League ประวัติจะต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งแปดหกห้า ครับ โดยมหาวิทยาลัยดังอย่าง ฮาร์วาร์ด ที่ผลิตยูนิฟอร์มสำหรับทีมเบสบอลขึ้น โดยรูปลักษณ์จะเป็นเสื้อทรงสวมผ้า knit wool เนื้อหนา ซึ่งชื่อแรกเริ่มเดิมทีจะถูกเรียกว่า Letterman Sweater ครับ ในสมัยนั้นไม่ใช่ว่าใครๆก็หาใส่ได้นะ แต่จะต้องเป็นผู้เล่นตัวจริง หรือสมาชิกระดับ elite ของทีมเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง ตัวสำรองก็ต้องมองเพื่อนใส่ไป แล้วในอีก ยี่สิบหก ปีต่อมา ซึ่งก็คือปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ถึงได้พัฒนาออกมาเป็น pattern cardigan เพื่อให้เหมาะสมที่จะใส่ได้นอกเหนือจากการแข่งขันนั่นเอง แล้วในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็พัฒนากลายร่างต่อมาเป็นตัวฮิตตลอดกาลอย่าง varsity jacket ครับ เอกลักษณ์ของเสื้อตระกูลนี้ตั้งแต่ตอนเป็น pullover ขยับมาเป็นคาร์ดิแกนจนมาถึงแจ็คเก็ตทรง bomber เนี่ยก็ยังมีจุดร่วมเดียวกันก็คืองานปักฟอนต์ที่เอามาจากอักษรตัวหน้าสุดของมหาวิทยาลัยนั้นๆ อย่าง Harvard เนี่ยก็จะเป็นตัว H นั่นเอง ตัวแจ็คเนี่ยใส่สีส้มสดมาเลยใน เอ็ม วี Stop Making This Hurt ใส่คู่กับกางเกงยีนฟอกและ Doctor Martens Oxford หนึ่งสี่หกหนึ่ง ครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นสีเขียวใน photoshoot ของ ดี ไอ วาย Magazine ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยมันก็เป็น repro อีกแล้ว และไม่ใช่แบรนด์ไหน แต่เป็น merch ของทางวงเองนี่แหละ ทำออกมาเพื่อขายในเทศกาลดนตรี Shadow of the City ที่ก็จัดโดยไอ้วง Bleacher นี่แหละ อยู่ในเมืองนิวเจอร์ซีย์ ใครอยากหาใส่จะไปซื้อตามลิงก์ merch ก็ได้ หรือจะหาซื้อตัววินเทจแท้ตามร้านมือสองบ้านเราก็ตามสะดวกได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะครับ แนะนำติชมกันได้นะครับ ติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วย ในส่วนของสไตล์เนี่ยก็ไปหาซื้อหา matching ใส่ตามกันดูได้นะครับ ถ้าใส่ตามแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือมันไม่เข้ากับเราเนี่ยง่ายๆครับ ไม่เท่ก็ถอด